บทที่ 1 ใบโบกใบบัว รู้จักคำนำเรื่อง ตออาตา งออางา ขออาขา หออูหู หออางอหาง งออัวงองวง บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว มออามา มออีมี ดออูดู มอไอไม ไม้เอกไม่ มา มี ดู ไม่ ใบโบก ใบบัว มา มา มาดู มาดูใบโบก มาดูใบบัว มาดูนะคะ ตัวสีฟ้าๆ คือใบโบกนะคะ แล้วก็ตัวสีส้มก็คือใบบัวนะคะ ใบโบกมีตา ใบบัวมีตา ใบโบกมีขา ใบบัวมีขา ใบโบกมีหู ใบบัวมีหู นี่หูนะคะ หู ใบโบกมีหาง ใบบัวมีหาง ใบโบกมีงวง ใบบัวมีงวง ใบโบกมีงา ใบบัวไม่มีงา อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านพยัญชนะ ตัวอย่างเช่น กอไก่ อ่านว่ากอนะคะ ตัวแรกเลย ก จ ด ต บ ป อ บรรทัดที่สอง ข ห บรรทัดที่สาม ง ม อ่านสระนะคะ สระอา อ่านว่าอา สระอี อ่านว่าอี สระอู อ่านว่าอู อา อ่านว่าอา อี อ่านว่าอี อู อ่านว่าอู มาอ่านสระอาก่อนนะคะ กอ อากา จอ อา จา ดอ อา ดา ตอ อา ตา บอ อา บา ปอ อา ปา อ อา อา มาดูข้างล่างนะคะ กอ อากา กอ อากา ตอ อา ตา ตอ อา ตา ปอ อา ปา อ อา อา อ่านสะกดคำนะคะ คำพยัญชนะสระนะคะ สะกดว่า อ่านว่านะคะ ตา ตอ อา ตอ อา ตา งา งอ อา งอ อา งา มา มอ อา มอ อา มา ขา ขอ อา ขอ อา ขา มี มอ อี มอ อี มี ดู ดอ อู ดอ อู ดู หู หอ อู หอ อู หู ฝึกอ่านนะคะ ฝึกอ่าน มาดู หูกา งาดี มีขา ตามา ทีนี้เรามาฝึกอ่านคล่องร้องเล่นนะคะ โยกมาโยกไปนะคะ ใบโบกใบบัว โยกตัวไปมา โยกหัวโยกขา โยกมาโยกไป อ่านอีกรอบนะคะ ใบโบกใบบัว โยกตัวไปมา โยกหัวโยกขา โยกมาโยกไป อีกรอบนะคะ ใบโบกใบบัว โยกตัวไปมา โยกหัวโยกขา โยกมาโยกไป ฝากให้นักเรียนไปฝึกอีกรอบนะคะ ทีนี้นะคะ คุณครูจะทบทวนส่วนที่สำคัญให้นักเรียนนะคะ สำหรับบทที่ 1 ก็ฝากให้นักเรียนไปทบทวนเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วครูจะมาสรุปให้ในบทต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ